ต่อไปเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ เราจะหยิบยกก็ให้เรารู้จักก็คือรำเหย รำเหยหรือเพลงเหยเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของจังหวัดกาญจนบุรี กรมศิลปากรได้นำออกมาเผยแพร่ครั้งแรก เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ทำให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เพลงเหยเป็นที่นิยมแสดงในงานเทศกาลต่างๆ เช่น ตรุษสงกรานต์ ตรุษศาสตร์ เพลงเหยเป็นการละเล่นที่สนุกสนานตามประวัติเพลงเหยที่เล่ากันมา เป็นการละเล่นของชาวบ้าน หลังจากเสร็จงานก็จะมาร่วมร้องเพลงตอบโต้กันเป็นชายหญิง เราเรียกว่ารำเหย หากพิจารณาเนื้อเพลงวิธีการเล่นก็จะเห็นสันนิษฐานได้ว่าคำร้องของกลอนว่าเอยทุกครั้ง ชาวบ้านก็จะร้องเพี้ยนเป็นเหยนั่นเอง เพลงร้อง เนื้อร้องเพลงเหยเป็นกลอนง่ายๆ สัมผัสคล้ายวรรคที่สองเท่านั้น ทำนองไม่ยากและมีลูกคู่ร้องซ้ำเหมือนกัน ที่ผู้ร้องทุกครั้งโดยทั่วไป ถ้าพิจารณาดูเนื้อเพลงแล้วจะเห็นว่ามีทั้งบทเกริ่น เกี้ยว สู่ขอ ลักหาพาหนี ลา อยู่ครบถ้วน บทร้องนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างบทร้องให้พวกเราฟังนะคะ มาเถิดนา แม่มา มาเล่นพาดพากันเอ่ย พี่ตั้งวงไว้ท่า อย่านิ่งรอช้าเลยเอ่ย ที่ตั้งวงไว้คอย อย่าให้วงกลอยเลยเอ่ยนะคะ ผู้หญิงก็จะบอกว่า ให้พี่ยืนแขนขวาเข้ามาพาดพาเถิดเอ่ย ชายก็บอกพาดเอ่ย พาดลง พาดที่องค์น้อยเอ่ย ผู้หญิงก็จะบอกว่ามาเถิด พวกเราไปรำกับเขาหน่อยเอ่ยนะคะ อันนี้เป็นบทร้องเพลงใหญ่ ดนตรีที่ใช้ก็คือกลองยาว ฉิ่ง ฉาบ กรับโมง ต่อมากรมศิลปากรได้เพิ่มปี่ชวาเข้าไปนะคะ เป็นสีสันมากยิ่งขึ้น การแต่งกายจะใช้ผู้แสดงทั้งชายและหญิงร่วมกันแสดง ไม่จำกัดจำนวน โดยการแต่งกายนั้น หญิงจะนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อคอกลมแขนสามส่วน หรือแขนยาวก็ได้ เอาเสื้อไว้ในโจงกระเบน มีผ้าสบายคล้องบ่าแต่งแบบพื้นบ้านของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ส่วนชายจะนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อคอกลมแขนสั้น มีผ้าขาวม้าคาดเอวในการแสดงเพลงเหยก็จะมีสบายหนึ่งสบายหนึ่งผืนไว้สำหรับคล้องไปมาระหว่างการแสดง ต่อไปนะคะจะต้องมีท่ารำนะคะ เพลงเหยก็จะไม่มีแบบฉบับที่แน่นอน สุดท้ายผู้ใดถนัดรำแบบไหนก็รำได้ตามใจใจช แต่ก่อนที่จะรำนั้นจะต้องมีการเริ่มต้นประโคมโหมโรงกลองยาวก่อน ผู้เล่นฝ่ายชายก็จะเริ่มรำออกไปนะคะ สองมือก็ถือผ้าของตน นำไปหาแถวฝ่ายผู้หญิงฝั่งตรงกันข้าม แล้วใช้คล้องคอให้ฝ่ายหญิงรำออกมาโต้ตอบ เล่นสลับกันอย่างนี้ทีละคู่ไปเรื่อยๆ หลายคู่ก็ต้องมีคนร้องต่างหากด้วย อ่า ภาคสุดท้ายนะคะ เป็นการแสดงพื้นเมืองชุดรองแงงนะคะ รองแงง รองแงงเป็นการแสดงภายในพระราชสำนักมาเลเซีย โดยเจ้าเมืองจะจัดหาหญิงสาวไว้ฝึกเต้นรองแงง เพื่อรองรับแขกบ้านแขกเมือง ต่อมาศิลปะราชสำนักประเภทนี้ได้ออกจากพระราชวังมาสู่ประชาชนภายนอก และแพร่หลายจากมาเลเซียมาสู่ภาคใต้ของไทย ระยะหลังการแสดงรองแงงระหว่างผู้หญิงผู้ชายร่วมกัน เนื่องจากการเต้นรองแงงค่อนข้างรวดเร็ว มีลีลาท่าเต้นกลมกลืนไปกับดนตรีพื้นเมือง เพลงที่ใช้ประกอบการเต้นจึงไม่นิยมใส่เนื้อร้อง เครื่องดนตรีที่ใช้มีไม่กี่ชิ้น ที่สำคัญขาดไม่ได้ของการเต้นรองแงงคือฆ้อง กลองรำมนา กลองใหญ่ หรือกลองแขก ไวโอลิน รูปแบบการแต่งกาย การแต่งกายด้วยสวมเสื้อบันดง นุ่งผ้าปาเต๊ะ มีผ้าคลุมไหล่ ส่วนชายจะแต่งกายโดยสวมเสื้อแขนยาวที่เรียกว่าเสื้อกุรุง นุ่งกางเกงขายาวและนุ่งสรงทับไปไว้อีกทีหนึ่ง แต่ที่สูงขึ้นมาเพียงหัวเข่าและสวมหมวกแขกด้วย ลักษณะลีลาการแสดงหรือว่าการเต้น เนื่องจากใช้เท้ามากกว่ามือ เราจึงไม่เรียกว่ารำ เมื่อดนตรีเริ่มบรรเลงฝ่ายหญิงจะเชื้อเชิญให้ผู้ชมเข้าร่วมวงเต้นเนื้อร้องก็จะมีการชมธรรมชาติ ชมความงามดนตรี เกี้ยวพาราสีกัน ผู้ร้องต้องร้องให้เข้ากับทำนองและจังหวะดนตรี ถ้าผู้ชมนึกสนุกก็ร่วมร้องด้วย เพลงที่นิยมมีอยู่ หกถึงเจ็ด เพลง และมีท่าเต้นลีลาสลับจังหวะ ควงคู่แปรแถวงดงาม นอกจากนี้ลีลาและจังหวะรองแงงมีความสวยงามในการใช้เท้าให้เข้ากับจังหวะกลอง จุดเด่นของการเต้นได้แก่การเปลี่ยนจังหวะจากช้ามาเร็ว ซึ่งจะทำให้ลีลาเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นอารมณ์ของผู้ชมก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ลีลาการเต้นของชายหญิง จะเต้นหลบหลีกหลอกล่อกัน มีการเล่นหูเล่นตากันตลอดเพลง มีการหมุนตัว ฉะนั้นความโดดเด่นของรองแงงจึงมีความพร้อมเพรียงและก้าวหน้าถอยหลังทั้งชายและหญิง สรุปการแสดงนาฏศิลป์ไทยนอกจากแสดงในเรื่องของพวกโขนละครและการแสดงประเภทรำการแสดงรำที่ได้รับความนิยมของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะเป็นการแสดงที่ชมแล้วทำให้เกิดความสวยงาม ทำให้ผู้ชมได้เปลี่ยนอารมณ์ในการชมตลอดเวลา และได้ชมลีลาท่ารำต่างๆที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละภาค นอกจากนี้การแสดงพื้นเมืองแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันตามวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่หยิบยกมาแล้วเบื้องต้น รวมทั้งร้องเพลงตามภาษาท้องถิ่นนั้นๆด้วย อย่างไรก็ตาม การแสดงพื้นเมืองบ่งบอกค่านิยม ประเพณี ความเชื่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในท้องถิ่น เช่น ภาคเหนือก็ประกอบด้วยชนเผ่า และแต่ละเผ่าก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ลักษณะความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีความลักษณะเฉพาะตนนะคะ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ก็เช่นเดียวกัน แต่ละภาคก็จะบ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะของชนภาคนั้นๆด้วย
ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้ไปพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย